อุ้ยลืมเปิดกล้อง
ดีแล้วดีแล้วไม่เอา เอาคุณแอนออก
ไอ้น่าจะเผยแพร่ภาพสดโมเมนต์
ข้างๆก็เป็นสวนแตงโมนะคะ
สดทำแบบ
อันนี้ก็ป่าอ้อย อันนี้
สวัสดีค่ะ
ธิดาแตงโมค่ะ
ไปไหนคะ
ธิดาแตงโม
มิสลาสองพันสิบเจ็ดค่ะ
ธิดาแตงโม
พอดีติดรถเข้าเข้าสวนค่ะ ไม่กล้าเปิดหน้าค่ะ กลัวทุกคนอ่าตกใจในความสวยค่ะ อะไรเนี่ย โน่นไปถ่ายนู่น ไปถ่ายเอาคนมาจาก
อุ้ยวิวสวยค่ะ
หายใจไม่ออก พอแล้วนะ
อุ้ยอันนี้สวนยางนะคะ
เดี๋ยวนะ แค่ลาไป
เห็นพี่แอนด้วย
ขวามือสวนยางค่ะ
เราหาซื้อก๊าซใส่โทรศัพท์เดี๋ยว
อุ้ยตรงนี้ก็
ลอง
มันอีกแล้ว
ส่วนมัน
ซ้ายมือเป็นสวนมันนะคะ ขวามือเป็นสวนยางค่ะ ด้านหลังเดี๋ยวรถดำตามมาค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆกันเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเมาแล้วไง เมารถค่ะโอ้โหธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะวันนี้พามาเที่ยวธรรมชาติค่ะ
น้องมันไม่กล้าขับเร็วพี่แอนน้องมันไม่กล้าขับเร็วมันเห็นเอ็นกระจกหลังมันกดงับโอ้ยเกรียง
เหมือนมาเที่ยวสวนสัตว์อะค่ะ ก็ดีนะคะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
ปรับพื้นที่จะปลูกมันหรือเปล่า
เออ อันนี้ อันนี้กำลังปลูกมัน <laughs> ไม้ตีหัว <laughs> หลบด้วย
ตาตาละไม่เคยถูกฟังมา
แต่เนี่ยไม่เคยลืมโทรศัพท์เลยชีวิตมันไม่เคยลืมโทรศัพท์แล้วทำไมมันลืมโทรศัพท์
นอกจากถ่ายคลิปแล้วก็ต้องระวังหัวตัวเองด้วยนะคะ
นี่นะคะ
มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยว่ะ
บนหัว อันนี้บนหัวเรานะคะ
ทำไมกระเป๋าก่อน ทำไมมันเป็นยังไง มันเข้าทางผิดหรือเปล่า
หลังกระแทกอ่ะ
อ๋อนี่ไงรถนู้น
โอ้ยรถดำรถดำ
อ๋อมันให้รถนู้นไปก่อน
รถดำสวยค่ะ
รถสวยมากรถสวยมากเลยค่ะ เป็นรถสีส้มนะคะรถดำสีส้ม ตามหามานานละรถสีหวานหวาน อันนี้เป็นสวนป่ายางนะคะ เสียดาย โอ้เส้นทางก็ค่อนข้างแคบนิดนึงแต่ว่าเราก็ยังสู้ไหวนะคะ เอาอยู่ค่ะ อย่าถ่ายกันเองสิคะร้อนค่ะ ความสวยไม่ทั่วถึงไม่กล้าเปิดค่ะ
อันนี้บรรยากาศบนรถดั้มเลยนะคะ เวลาดินอยู่บนนี้
ก็มาลองดูอะค่ะว่า ระหว่างคนอยู่บนรถดั้มกับเวลาดินอยู่บนรถดั้มมันแตกต่างกันยังไงคือเรื่องคนพอค่ะ มันก็จะเป็นพื้นๆนะคะ โอ้ยทรายและคนอย่าง ยางพาราค่ะ ทุกคนคงจะแปลกใจอะค่ะ ว่าทำไมพวกเราสู้กันจังเลย ก็มาชมบรรยากาศดีๆนะคะโอ้โห ถ้ารถกระบะเข้ามาคงเข้ามาไม่ถึงแล้วค่ะ
ตลอด เห็นเลยสวยๆอ่ะ นี่ไงถึงแล้วครับ
ตายังไม่เห็นเรา ตายังไม่เห็นเรา โอ๊ย